ทำไมเธอไม่ให้ความร่วมมือเขาเลยอะ
ก็เธอไม่ได้บอกเขาอ่ะ
ตายบัตรวิว เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ทำไมเธอไม่ให้ความร่วมมือเขาเลยอะ
ก็เธอไม่ได้บอกเขาอ่ะ
เอาใหม่ เอาใหม่ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง
PP Gamer
มาจากไหนพี่เกมเมอร์ palm thana ทำไม energy มันเหลือล้นขนาดนี้ วันนี้นะคะเป็นวันอาทิตย์ที่ เรามีอะไรทำ ก็เยอะอยู่ก็เยอะมาก แล้วก็จะพาทุกคนไป vlog one day กัน ซึ่งห่างหายกันมานาน มากหลายเดือน ทุกคน
เป็นปีมั้ง
ไม่หลายเดือนแค่เดือนเอง ภารกิจในวันนี้นะคะก็คือจะไป ถ่ายบัตรประชาชนอันใหม่ เพราะว่าบัตรประชาชนเก่าก็คือหมดอายุแล้วมาประมาณเกือบเดือน แล้วก็จะไปตรวจสุขภาพนะคะ ไปเปิดบัญชี ก็ น่าจะมีอะไรยิบย่อยอีก เดี๋ยวเราไปดูกัน ได้บัตรอุ้ย ได้มาแล้วนะคะทุกคน บัตรประชาชนอันใหม่ จะให้ทุกคนดูรูป ตลกมากเลยอะเหมือนคนแบบถ่ายรูปสมัครงานอะดูดิ ตามมาทำที่ มาทำที่คอสโมนะคะ ที่เมืองทองคือเขาจะมีเหมือนแบบสำนักทะเบียนของปากเกร็ด ก็ได้เร็วเหมือนกันมาแป๊บเดียวแล้วก็ได้เลย หิวข้าว ไปหาอะไรกินกัน ตอนนี้มาตรวจสุขภาพนะคะ โอ้ยรอยสิวอ่ะ แย่มาก แย่มาก เธอทาอะไรของเธอเนี่ย ต่างกันยังไงวะ อ๋อ อันข้างบนเข้มกว่า ส้มกว่า เหรอ ทุกคนคือมัน น่ารักมากอ่ะ อยากได้ แต่คนมาด้วยไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว OOTD วันนี้นะคะ เป็นครอปข้างบน แล้วก็ โอ๊ย กางเกงขาสั้นที่แม่เห็นแม่ต้องตี แล้วก็สูทคลุมเพราะว่าอ้วนมาก ยังไม่เลิก แวะเยอะมาก แวะเยอะมาก ที่รับคมกันไกลปะหรืออะไร แวะเยอะมาก แวะบ่อยเหลือเกิน เดี๋ยวก็จอด เดี๋ยวก็จอด
ทำสำนักงาน
ก็มีครบแล้ว โต๊ะจะไม่มีที่วางอยู่แล้ว ก็คือทุกคน เดี๋ยวเจออันนั้นก็แวะ เดี๋ยวอันนี้ก็แวะ แวะบ่อยมาก แวะเยอะมาก แวะแบบ unplanned อยู่ดีๆนึกได้ว่าอยากได้อะไรก็คือแวะ กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน โอ้ยทำไมไฟมันส้มจัง จะมาฮอลให้ทุกคนดูว่าได้อะไรมาบ้าง แต่ว่าก่อนอื่นขอเติมลิปก่อน แต่ ลิปอยู่ไหน ลิปแท่งใหม่นะจ๊ะ ที่ไปลองมาเมื่อกี้ เป็น 4U2 นะคะ สี 03 Yummy Yummy ก็คือสีข้างบนสีนี้ อุ้ย กลิ่นก็คือยัมมี่มาก กลิ่นน่ารักเชียว แล้ว โอเคค่ะทุกคนเราจะมาเริ่ม haul กันเลยนะคะ อย่างแรกที่จะ haul ก็คือ Uniqlo ได้เป็น hoodie มา2ตัว ตัวหนึ่งให้คนขับรถ อีกตัวหนึ่งให้เปล่า เบอร์ L นะคะ เบอร์ L เป็นของคนขับรถ
อืม
โอ้ยทำไมเปิดทีวีอ่ะ
ฟังเพลงเฉย
เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
ๆอ่ะ งั้นเปิดการ์ตูนญี่ปุ่นหน่อยไหม
เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
ไม่ติดมันเป็นคำพูดไม่รู้เรื่อง
ตัวนี้ทุกคน เป็นแบบว่าเอามาใส่แบบยาวๆ เป็นแบบเป็นเดรส เบอร์ XL นะคะ ลายน่ารักมาก ถ้าใครอยากได้ก็ไปซื้อได้ที่ Uniqlo ราคา 790 บาท ราคาปกติของ Uniqlo เขา
ฝากครบรอบ
ถุงนี้นะคะ อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้นางซื้อมา เพราะว่าบอกว่าเป็นแบบทำความสะอาดเอาไว้เช็ดเช็ด เป็น cleanse with water อะไรวะ อ๋อ เป็นฟองน้ำสำหรับทำความสะอาด ซื้อที่ ไดโซะ ส่วนอันนี้ ไม่รู้ว่าใครเคยเล่นไหม มันคือเบเบดอะ ขอแกะหน่อย มีคนมาดู
อินเดียจริงด้วยเห็นไหม
ต่อทางนี้ใช่ปะ ซื้อเบเบดมา2อันนะทุกคน เป็นแบบเดียวกัน ใช่ไหม เป็นคล้ายๆกัน
ทำ
แล้วก็อันนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร แต่คิดว่าน่าจะเป็นที่ลับคม กรรไกร ถัดไปก็คือเป็นอย่างสุดท้าย เป็นแบบว่าเป็น hair serum เป็น hair oil ของ วัตสัน ตอนนี้มีโปรอยู่นะคะ 199 บาท ซื้อ1แถม1 ใครอยากตำก็ไปตำได้ สำหรับภารกิจวันนี้นะคะ ก็เสร็จสิ้นไปด้วยดีแต่ว่า เสียงดังอะ ภารกิจวันนี้นะคะ เสร็จสิ้นไปด้วยดี แต่ว่าปาไม่ได้ไปเปิดบัญชี เพราะว่าเขาบอกว่าจะต้อง จองล่วงหน้า1วันก็เลยยังไม่ได้ เสียงดัง ก็เลยยังไม่ได้เปิดนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ห้ามกด report นะ มีอะไรไม่พอใจมาคุยกันในคอมเมนต์ อยากให้ทำคลิปแบบไหนก็ บอกเข้ามาได้นะคะ คอมเมนต์มาได้ข้างล่างเลย วันนี้ บ๊ายบาย